สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ วันนี้มาอยู่กับเกม Celeb ikemen นะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยแป๊กกี้วันนี้จะไม่ได้มาเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะคะ แต่ว่าจะมาดูในแคมเปญที่จัดขึ้น ซึ่งดำเนินอยู่ในตอนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยาที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ ก็กิจกรรมเป็นยังไงแป๊กกี้จะไม่ขออธิบายนะคะ แต่เอาเป็นว่าภายในกิจกรรมนี้มีไอเทมมากมายเลยให้เพื่อนๆเนี่ยไปเก็บกันนะคะ ให้ไปเก็บเป็นของฟรีเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นก็พยายามจะลงหรือว่า attend เข้าไปในงานอีเวนต์ต่างๆที่ทางเกมจัดให้นะคะสำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็จะมี story พิเศษคือเป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะคะสำหรับหนุ่มๆทุกคนเลยที่เราเลือกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากจะไปดูเนื้อเรื่องพิเศษในที่เกิดขึ้นในอีเวนต์เนี่ยให้ลองเข้าไปในแคมเปญต่างๆที่ทางเกมจัดขึ้นให้นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็มาพูดถึง Wine Party กันโดย Wine Party เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ prologue กันก่อนมาดูเนื้อเรื่องเกริ่นนำก่อนเข้ามาสู่แคมเปญนี้นะคะ ก็กดเข้าไปใน prologue เลยมาดูว่าที่มาเป็นยังไง เข้าไปแล้วนี่ <laughs> แอบช้านิดนึงนะ มันไม่ขึ้นวะ เออ โอเค โหลดอยู่ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยกับ Wine Party นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราพูดนะ
ในช่วงที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงมาได้หลายวันแล้ว ฉันถูกเรียกไปที่ห้องประธานไซเซนก็ต้องกระพริบตาปริบๆกับคำพูดของยูกิโตะ เอ๊ะ อยากให้ฉันเป็นคนวางแผนงานปาร์ตี้ไวน์เหรอ
ครับ วันงานปาร์ตี้คือวันพฤหัสของสัปดาห์ที่สามในเดือนพฤศจิกายนน่ะ เดี๋ยวนะ เดือนพฤศจิอ๋อ คือเรามีหน้าที่ที่จะวางแผนจัดปาร์ตี้นะคะ กำหนดไว้ว่าจะให้เป็นงานปาร์ตี้ขนาดใหญ่ที่มีไวน์จากทั่วโลกเตรียมไว้นะครับอี
ปาร์ตี้ไวน์เหรอ ตรงกับช่วงโบโชเลนูโวสพอดี
คืออะไรว่าโบโชเลนูโวเนี่ย
น่าจะคึกคักนะ
นั่นสินะครับ
ในขณะที่ดู list ไวน์และแผนผังที่จัดงานที่วางอยู่บนโต๊ะ ยูกิโตะก็วางแฟ้มใส่นามบัตรจำนวนมากตรงหน้าของฉัน ยูกิโตะ เอ่อ นี่คือ
ก่อนอื่นท่านแป๊กกี้จะต้องร่างจดหมายเชิญนะครับ แน่นอนว่าต้องเชิญคนที่ติดต่อเรื่องงานนะ แล้วก็กรุณาอย่าลืมส่งให้บรรดาว่าที่ผู้สืบทอดของท่านไซเซนด้วยนะครับ
เฮ้
ว่า ว่าที่ผู้สืบทอดก็เป็นพวกบรรดาพวกหนุ่มๆที่เราจีบในเกมนั่นเอง
ผู้ผู้ชายจอมวางก้ามก็มาด้วยเหรอเนี่ย ก็ตื่นเต้นเรื่องงานปาร์ตี้อยู่หรอกนะ รู้สึกสังหรณ์ใจว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นจังเลย
อ่า ก็จบไปในส่วนของ prologue นะคะ ก็แปลว่า อ่าแคมเปญนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราทำหน้าที่ที่จะจัดงานปาร์ตี้เกี่ยวกับไวน์ขึ้นมา คือเราจะเอาไวน์จากทั่วโลกเนี่ยมาในงานปาร์ตี้ แล้วก็อัญเชิญบรรดาหนุ่มๆเข้ามาเป็นแขกในงานของเราด้วยนั่นเองนะ คราวนี้ในอีเวนต์เนี่ยเราก็จะต้องทำภารกิจ ก็จะมีเขาก็จะบอกนะคะว่าวิธีการเก็บภารกิจเป็นยังไง แต่เราจะไม่ไปพูดถึงจุดนั้น เอาเป็นว่าแป๊กกี้เนี่ยก็เก็บทำภารกิจผ่านจนจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้บรรดาไอเทมมาเกือบหมดแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะคะ อีเวนต์ครั้งนี้นี่มีไอเทมทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะคะ ให้เราเก็บเนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่แจ่มมากนะคะ ก็นั่นแหละแป๊กกี้ได้ในส่วนของเนื้อเรื่องพิเศษมาครบแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาดูในส่วนเนื้อเรื่องพิเศษที่ต่อจาก prologue เมื่อกี้คือ introduction ไปเมื่อกี้นะคะ คราวนี้เราจะมาเริ่มกันทีละคน เพราะว่าผู้ชายทุกคนพวกพวกพวกผู้ชายพวกนี้เข้ามาอยู่ในงานปาร์ตี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องพบเจอพูดคุยกับพวกเขาทุกคนเลย คราวนี้เราจะไปคุยกันทีละคนนะ แบบแยก route ไปคุย อันดับแรกเลยคือเราจะคุยกับหนุ่มคนแรกนะคะเรียวนะคะ อ่า แล้วก็สวยในว่ามันจะมีในส่วนด้านบนคือเป็น story กับ love talk เราจะมามาคุย love talk คือคุย chit chat กับเรียวกันก่อนแล้วเป็นยังไงมาคุยกันค่ะโอเคมา love talk คุยกับเรียวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในงานเลี้ยงนะ เกิดอะไรขึ้น
วันงานปาร์ตี้ เรียวนี่คอจะแข็งสินะ
จู่ๆก็พูดเลยเนี่ย
เออเปล่าหรอก ก็แค่เห็นดื่มไวน์ที่มีคนรินให้ทั้งหมดเลยน่ะ แต่สีหน้ากลับไม่เปลี่ยนสักนิดเลย ก็เลยรู้สึกว่าสุดยอดเลยอะ ก็แค่คิดว่าถ้าเรียวเมาขึ้นมาก็คงจะสนุกดีเท่านั้นแหละ เรียวเนี่ยไม่ติดนิสัยทำอะไรเวลาเมามากเลยเหรอ
ไม่อะ ก็อยากจะพูดแบบนั้นอยู่หรอกนะ แต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่งอะ
เอ๊ะ นิสัยแบบไหนเหรอ
ทำหน้ายิ้มเจ้าเล่ห์ละ
หลังยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วเลียวก็ยื่นริมฝีปากมาที่ข้างหูของฉัน
นิสัยอยากจะแกล้งเธอบนเตียงไง อะไรนะเขินทำหน้าหล่อๆเขินนะเว้ย <laughs> รู้สึกว่าเวลาฉันเมาอ่ะ อยากจะสัมผัสเธอขึ้นมาไอ้ <laughs> เมาแล้วลวนลามใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ด้วยนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเลียวนี่เมาจริงๆเหรอ
ฮะไม่ได้เมา แต่ตอนนี้รู้สึกอยากแกล้งคน
เฮ้อโดนแกล้งอีกแล้ว นี่เขาเรียกกันว่าต้อนเข้ากำแพงใช่ไหมเนี่ย พอถูกมองด้วยสายตาเร่าร้อนกว่าปกติ หัวใจของฉันก็เต้นแรง
หลับตาสิ ฉันอยากลิ้มรสชาติริมฝีปากของเธอ
เลียวคนบ้า
<laughs> มาจีบกันกลางงานปาร์ตี้นะคะ
รู้อยู่หรอกว่าถ้าอยู่ในที่แบบนี้ยังไงก็ต้องบอกว่าไม่ได้อะ แต่ลองถูกกระซิบแบบนั้นก็ปฏิเสธไม่ลงนะสิ
แหมเราก็ตรงดีนะ ดีมากดีมาก อันนี้ก็จบใน Love Talk นะคะ เป็น chit chat คำพูดคำพูดแบบสั้นๆน่ะนะ ที่จะเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ระหว่างเรากับเรียว คราวนี้เรามาดูในส่วนของ story นะคะ เป็นเนื้อเรื่องละ เป็นเนื้อเรื่องยาวขึ้นมาหน่อย อ่า ก็คือน่าจะต่อจากในส่วนเมื่อกี้ที่เราคุยกับเรียวนะคะ ว่าเป็นยังไงต่อ อ่า มี episode หนึ่งด้วยนะ
ฉันที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่วางแผนงาน ได้ไปทักทายแขกรับเชิญ และต้องดื่มไวน์ตามที่อีกฝ่ายชวนให้ดื่มด้วย ไม่คิดเลยว่าจะทำให้มึนได้ขนาดนี้ ฉันที่ถูกเรียวพากลับมาที่ห้อง นอนลงบนเตียงแล้วก็ถอนหายใจ ทันใดนั้น เรียวที่ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกก็นั่งลงข้างฉัน
ถอดเสื้อตัวนอกออกเหรอ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
เอ่อ ขอโทษนะที่ทำให้เดือดร้อนน่ะ
ถ้าคิดอย่างนั้นก็หัดดื่มแบบคิดถึงสภาพร่างกายของตัวเองเอาไว้บ้างนะ อย่างน้อยก็น่าจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าเหนื่อยมากอะ
อ่า เรื่องนั้นก็อยู่รู้อยู่หรอก แต่พอถูกแขกบอกว่า ขอบคุณที่เชิญมารินเหล้าให้แล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้นี่นา
ก็เลยดื่มเพราะกลัวเสียมารยาทหมดอย่างนั้นเลย
อ่า ค่ะ เขาจะเอือมลงไหมเนี่ย ฉันลดผ้าห่มที่ดึงขึ้นมาลงไปเล็กน้อย เพื่อลอบมองท่าทีของเรียว ทันใดนั้น เรียวก็ถอนหายใจแล้วก็มองมาหาฉัน
เอาผ้าห่มนั่นออกสิ
อ่ะ ไม่เอาหรอก ตอนนี้ฉันทำหน้าสมเพชอยู่อ่ะ
<laughs> ทำหน้าสมเพชเลยเหรอวะ <laughs> อย่างนี้นี่เอง แบบนั้นยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่เลย เอ๊ะ
เดี๋ยวสิ พูดอะไรอ่ะ มือของเรียวฉวยผ้าห่มที่ปิดหน้าฉันไว้ จากนั้นฉันก็ถูกจูบในวินาทีเดียวกับที่ได้สบตาสบตากัน เอ๊ะ เออ เรียว
ฉันไม่ได้เกลียดนิสัยไม่คิดหน้าคิดหลังกับซื่อตรงต่อหน้าที่เกินไปของเธอหรอกนะ แล้วก็ถือว่าทำได้ไม่เลวสำหรับการประสานงานครั้งแรกเลย
เอ๊ะ นี่ หรือว่าตั้งใจจะปลอบใจเราที่เราทำพลาดอยู่นะ ดูเหมือนว่าเรียวจะรู้ตัวว่ากำลังทำเรื่องที่ไม่ชิน เขาถึงได้เบือนสายตาหนีด้วยความเขิน เป็นคนแสดงออกไม่เก่งจริงด้วย แต่ว่านะ อ่า ขอบคุณนะ พอฉันพูดด้วยความอาย เรียวก็จูบที่ริมฝีปากของฉันอีกครั้ง จูบอันแสนอ่อนหวานค่อยๆลึกล้ำขึ้นทีละน้อย อืม เรียว
จูบวันนี้เป็นรสไวน์ด้วย อย่าพูดอย่างนี้ฉันขอละ
โกหกนะ
ไม่ได้โกหกสักหน่อย หวานแล้วก็ไม่เลวเลย เธอพูดได้แบบจีบผู้หญิงฉันเขินมากเลย
มือของเรียวรูดซิปชุดเดรสของฉันในระหว่างที่จูบซ้ำๆหลายครั้ง
รูดซิปเหรอ
เพราะผิวของฉันถูกเผยใต้แสงสว่าง แก้มของฉันก็ร้อนขึ้นเพราะความอาย
เลียวอย่ามองสิโอ้ไม่ไหวละฉันเขินมากเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่าปิดสิแป๊กกี้ ฉันน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นคนอื่นนะเพราะตอนนี้ฉันเขินมาก
ไม่เอาอ่ะ อย่าจ้องกันนักสิ
ขอปฏิเสธไอ้
อะมือของฉันที่ปิดร่างถูกตรึงกับเตียงทำให้ผิวถูกเผยภายใต้แสงสว่างของห้อง หลังจากมองฉันด้วยสายตาที่แฝงด้วยความเร่าร้อน เลียวก็ยิ้มอย่างซุกซน อ้าเลียว
คืนนี้ฉันไม่คิดจะปล่อยจนกว่าจะได้ลิ้มรสร่างกายนี้หรอกนะ เตรียมใจไว้ล่ะ <laughs> ฉันคิดเยอะละ
ริมฝีปากของเลียวสัมผัสต้นคอก่อนจะขบเบาๆลงบนผิว พอส่วนที่อ่อนไหวถูกสัมผัสด้วยปลายนิ้ว ร่างของฉันก็กระตุกเล็กน้อย เดี๋ยวสิ อย่างน้อยก็ช่วยปิดไฟหน่อยอะ <laughs> เวลาจะมี something อะไรกันอะก็ปิดไฟนิดนึงสิ
ไม่ปิด
<laughs> เลียว เลียว
บอกแล้วไม่ใช่อ่ะว่าพอเมาแล้วฉันอยากจะแกล้งเธอจนทนไม่ไหวเนี่ย
เลียว
ฉันว่าทำไมถึงคนชอบอีนี่เยอะ <laughs> มันออกแนวแบบแกล้งแกล้งนี่เอง
พอนึกถึงคำพูดที่ถูกกระซิบบอกในที่จัดงานปาร์ตี้แล้ว ฉันก็เบิกตากว้าง
ฉันจะใช้เวลาทั้งคืนค่อยๆเอ็นดูเธอยังไงล่ะ
พูดเหมือนคนไม่ดีเลยนะ
ปากนี่พูดมากจริง
เออจริงๆเลย ฉันขึ้นเตียงด้วยกันกับเรียว เอ๊ะ
ขึ้นเตียงแปลว่าอะไรวะ ขึ้นเตียงคือขึ้นไปบนเตียงใช่ไหม
ฉันขึ้นเตียงด้วยกันกับเรียวในระหว่างที่ต่างฝ่ายต่างพูดหยอกล้อกัน ตาของเราประสานกันตามด้วยริมฝีปากที่ทาบทับ ก็ได้รสไวน์เล็กน้อยจากริมฝีปากของเรียว
อือหือจ้ะ เป็น side story ที่แบบโรแมนติกเดย์นะคะ อือหือนี่ก็จบไปหนึ่งเรื่องของเรียวนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของคนอื่นกันนะคะ มีอีก สี่ คนเลย แล้วก็ Love Talk ด้านล่างอีกที่เหลือนะคะ แคมเปญครั้งนี้เนี่ยมีให้อ่าน Side Story แค่ สี่ คน เพราะว่าเกมมันเพิ่งออกใหม่นะ ก็มีผู้ใช้เราเลือกได้แค่ สาม คนเองในเกมเนาะ แล้วก็จะทยอยออกมาคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นแคมเปญในนี้เนี่ยอ่าน Side Story ได้แค่ สี่ คน แต่ Love Talk อ่านได้ทุกคนเลย ตอนนี้ก็คือ แปด คนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดู part หน้าสำหรับเซจิกันนะคะว่า Side Story เป็นยังไง เราจะไปคุยอะไรกับเซจิในงาน อ่าเขาเรียกว่าอะไรไงนะ งานปาร์ตี้ ปาร์ตี้ไวน์นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ